เดินเข้าไปแล้วก็เตะแล้วจังหวะที่เตะมันก็ตกหลุมตัวมันบิดแต่ขาอยู่ที่เดิมมันก็แบบปึ๊กส่งผลกระทบแน่นอนครับอาการนี้คือทำงานไม่ได้ยังไงก็ต้องรักษาไม่รักษาไม่ได้
วันนี้นะฮะเราก็ได้ผ่าตัดส่องกล้องแล้วก็ทำเอ็นไขว้หน้าใหม่ให้คนไข้นะครับผม
ตอนแรกเลยกังวลมากว่ามันจะต้องเจ็บแน่มันจะต้องเจ็บแน่แต่อันนี้พูดเลยว่าถ้าเกิดเลเวลแบบ0 ถึง 10อะความเจ็บมันอยู่ไม่เกิน คือสมัยก่อนอะตอนที่ยังเป็นนักกีฬาอยู่จริงๆกล้ามเนื้อมันยัง support ได้แต่พอถึงวันที่เราไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพแล้วแต่ยังต้องใช้ร่างกายในการทำงานยังเป็นนักแสดงต้องถ่ายฉากบู๊ต้องมีการเคลื่อนการขยับร่างกายกันเยอะๆการขยับแล้วกล้ามเนื้อเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยก่อนอะมันเลยทำให้มีปัญหาคือเข่าพลิกบ้างเข่าบิดบ้างทำให้มันเจ็บมากแล้วไม่กล้าที่จะใช้ร่างกายเพราะฉะนั้นลองคิดดูสภาพของนักแสดงที่ต้องถ่ายบู๊ต้องมี back kick มีกระโดดเตะมีตีลังกาทั้งหมดเนี่ยคือทำไม่ได้เลยอะ ส่งผลกระทบแน่นอนครับอาการนี้คือทำงานไม่ได้ยังไงก็ต้องรักษาไม่รักษาไม่ได้
เป็นยังไงมาครับเนี่ยฮะ
ครั้งแรกเนี่ยก็คือขึ้นไปชกมวยแล้วเวทีมันเป็นเวทีต่างจังหวัดเวทีมันจะพื้นมันจะไม่เท่ากันมันเอางี้มันมีหลุมอยู่ตรงกลางเวที
ฮะ มีหลุมอยู่ตรงกลาง
แล้วเดินเข้าไปแล้วก็เตะแล้วจังหวะที่เตะมันก็ตกหลุมแล้วขามันบิดเหมือน
เตะด้วยขวาใช่ไหมฮะเตะด้วยขวาขาซ้ายเป็นขาหลักขาซ้ายหลัก
เตะด้วยขวาใช่ขาซ้ายยืนใช่มันก็เหมือนมันบิดอะแบบตัวมันบิดแต่ขาอยู่ที่เดิมมันก็แบบปึ๊ก
แล้วหลังจากนั้นก็คือว่าเป็นหายหายมาเรื่อยๆใช่ไหม
ก็คือมันก็จะแบบบวมไปเลยเป็นอาทิตย์อะแล้วก็พอดีขึ้นก็ต่อแล้วก็เป็นแบบนี้แบบประมาณโห4 5 6 ครั้ง
เท่าที่ฟังจากประวัติดูก็อันนี้ค่อนข้างชัดนะฮะก็น่าจะมีการบาดเจ็บของน่าจะเป็นเอ็นไขว้หน้านะฮะลักษณะของว่าขาซ้ายเป็นขาหลักหรือมีการบิดอย่างเงี้ยฮะยังไงเดี๋ยวหมอขออนุญาตตรวจเพิ่มเติมดูนิดนึงนะครับผมนะ
ครับ อืม ครับ ได้ครับ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆก็ยังไม่ได้กังวลมากยังไม่ได้กลัวมากเมื่อกี้ก็คุณหมอก็มาบีบเพิ่มเติมว่าการผ่าตัดเนี่ยจะเป็นแบบไหนแล้วก็พูดถึงเรื่องของการพักฟื้นด้วยก็ตื่นเต้นจะได้ขาใหม่เป็นการแบบเริ่มต้นในการดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงหลังผ่าตัดนะครับ
ภาวะในคนไข้รายนี้นะครับก็จากลักษณะของเอ็กซเรย์ MRI ของคนไข้จะพบมีการฉีกขาดของเอ็นไขว้หน้าหรือ ACL นะครับผมซึ่งจะทำให้เกิดความไม่มั่นคงของข้อเข่าได้ครับขั้นตอนการผ่าตัดเนี่ยเริ่มต้นจากเราก็ส่องกล้องดูลักษณะของความผิดปกติในข้อเข่าของคนไข้นะครับเพื่อประเมินว่าจะต้องได้รับการรักษาลักษณะใดบ้างนะครับผมหลังจากนั้นก็มีการนำเอ็นจากส่วนอื่นเข้ามาทำในทดแทนในส่วนของเอ็นไขว้หน้าที่มีการฉีกขาดไปนะครับผมฮะหลังจากนั้นก็มีการส่องกล้องแล้วก็ทำช่องให้เอ็นใหม่เนี่ยเข้าไปยึดติดแทนในตำแหน่งของเอ็นเดิมครับผมฮะมีการทดสอบความแข็งแรงการเคลื่อนไหวให้เหมาะสมของคนไข้นะครับผมครับหลังจากผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเนี่ยการฟื้นฟูการดูแลหลังผ่าตัดเป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยช่วงแรกเนี่ยคนไข้ก็อยู่โรงพยาบาลสังเกตอาการประมาณ 2-3 วันนะครับโดยในช่วงนี้เราจะแนะนำว่าคนไข้ให้เริ่มบริหารการขยับเคลื่อนไหวของข้อเข่าได้เลยนะฮะเพื่อป้องกันเรื่องของภาวะที่จะมีเรื่องของข้อเข่าติดซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผมซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 3-6 เดือนในการกลับไปใช้ชีวิตในการเล่นกีฬานะครับผมข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดเลยหลังจากที่ผ่าตัดเอ็นไขว้หน้านะครับคือเรื่องของเข่าติดนะฮะถ้าเกิดว่าการดูแลหลังผ่าตัดการกายภาพการบริหารที่ไม่ดีเพียงพอทำให้มีภาวะเข่าติดเนี่ยจะเกิดผลเสียได้ค่อนข้างมากนะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการบาดเจ็บซ้ำซึ่งมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้บ่อยนะครับผมอย่างที่บอกแล้วว่าการดูแลรักษาหลังผ่าตัดนะฮะการฟื้นฟูการเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการเคลื่อนไหวการทรงตัวอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับผม อยากจะฝากนะครับผมฮะความรู้หรืออัปเดตข้อความข้อมูลต่างๆของกระดูกและข้อนะครับทางเพจของเรานะครับผมครับ ขอบคุณนะครับ
เอาตรงๆนะรู้สึกแบบตอนแรกเลยกังวลมากว่ามันจะต้องเจ็บแน่มันจะต้องเจ็บแน่แต่อันเนี้ยพูดเลยว่าถ้าเกิดเลเวลแบบ0ถึง10อ่ะความเจ็บมันอยู่ไม่เกิน3อ่ะเขาก็จะมีแบบยาแก้ปวดให้เรื่อยๆคือเขาจะดูแลดีมากคือดีแบบดีเลยอันนี้คือรู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้มาทำการผ่าตัดที่นี่เขาดูแลดีมากพี่ๆพยาบาลจะคอยแบบเข้ามาดูแลเข้ามาให้กำลังใจเขามีคนแบบดูแลอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าแบบตรงนี้มันอบอุ่นดีเหลือเกินอ่ะ ก็สำหรับคนที่เป็นอาการเดียวกันนะตนเชื่อว่าเป็นกันหลายคนทั้งคนที่เป็นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองหายแต่ไม่อยากผ่าตัดหรือว่าคนที่เพิ่งมีอาการบาดเจ็บแล้วต้องผ่าตัดทันทีให้เลือกมาที่ kdms เขาดูแลดีมากเป็นการผ่าตัดที่แบบราบรื่นสุดๆแล้วยังเสียดายจนถึงตอนนี้เลยว่าโอ้โหน่าจะรู้จักที่นี่ก่อนหน้านี้น่าจะมาผ่าตัดก่อนหน้านี้ครับก็ฝากด้วยครับไม่ต้องกังวลครับมาผ่าตัดที่ kdms ครับ